ใครสายปลาหมึกทอดงานวัดห้ามพลาดกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆขอบอกเลยว่ามันอร่อยมากๆ ซื้อที่ร้านกินมันไม่ค่อยจุใจ วันนี้นำมาทอดกินให้เต็มจานไปเลย ไข่ปลาหมึกตัวนี้แม่ซื้อมาจากแมคโครนะทำการแยกน้องเป็นชิ้นๆก่อนนะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็นำน้องไข่ปลาหมึกลงไปทอด
หาฝาหม้อหรืออะไรก็ได้มาปิดหน่อยเด้อ น้ำมันกระเด็นหนักมากเลย ทอดแป๊บเดียวพอสีเหลืองเราก็จะกลับด้านแบบนี้ ตอนเปิดฝาหม้อออกมาขอบอกเลยว่ากลิ่นหอมยั่วมากๆ ใช้เวลาทอดประมาณด้านละ สองถึงสาม นาทีพอนะ น้องไข่ปลาหมึกของเราค่อนข้างที่จะสุกไว หรือใครจะชอบแบบกรอบๆก็จะทอดนานกว่านี้หน่อยก็ได้ เสร็จแล้วน่ากินสุดๆ กินร้อนๆนะอื้อหือฟิน ระหว่างนี้เรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกัน ใส่กระเทียมจีนลงไป ตามด้วยพริกขี้หนู พริกจินดา รากผักชี ใส่น้ำมะนาว ตามด้วยกระเทียมโทนดอง น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว ชิมรสเอาตามชอบได้เลย หรือใครจะเติมชูรสหน่อยก็ได้นะ เสร็จแล้วก็ปั่นให้ละเอียดแบบนี้เลย ถ้าใครไม่ชอบแบบละเอียดจะใช้วิธีตำเอาก็ได้นะ ขออนุญาตเพิ่มอรรถรสในการกินแล้วจะหั่นเป็นชิ้นๆแบบที่งานวัดเขาทำกัน น้ำจิ้มหอมมะนาวแซ่บๆน่ากินสุดๆ ใครชอบเหมือนกันอย่าลืมไปลองทำดูนะ